หรือว่าทางกระทรวงกลาโหมเองก็ไม่ปฏิเสธเราขอรับฟังทุกคำติติงอย่างตรงไปตรงมาครับ และก็จะนำไปตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับหากพบว่าจริงก็จะเร่งรัดแก้ไขนะครับ มีอยากมีสิ่งที่ผมอยากจะเรียนเพิ่มเติมเป็นประเด็นประเด็นว่านะครับประเด็นแรกก็คือกองทัพนะครับมีบุคลากรประมาณ สองแสน กว่าคนนะครับกว่า สองแสน คนเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นองค์กรขนาดใหญ่ธรรมดาครับองค์กรขนาดใหญ่มีคนมากนะครับย่อมจะอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าการเกิดปัญหาคือเรามีระบบป้องกันและตรวจสอบที่ใช้งานได้จริงครับหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดมีการตรวจพบเนี่ยจากระบบการตรวจสอบของกองทัพเองนะครับหลายหลายเหตุการณ์นะครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่าบางเหตุการณ์เนี่ยเราไม่เราไม่สามารถตรวจพบนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าในระดับนโยบายกองทัพจะไม่ปิดบังหรือปกป้องความผิดนะครับแต่จะเปิดพื้นที่ความจริงให้ปรากฏนะครับ ประการที่สองคือกระทรวงกลาโหมนะครับไม่ปฏิเสธการตรวจสอบนะครับตรงกันข้ามนะครับเรายินดีรับฟังนะครับจากที่ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งสองท่านได้อภิปรายมานั้นนะครับเรายินดีรับฟังถึงถึงแม้ว่าจะเป็นคำติติงที่ฟังแล้วก็เจ็บปวดนะครับแต่ก็เราก็ยินดีเพราะ จะได้เป็นข้อมูลในการพิจารณาดำเนินการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมมิได้ สรุปว่านะครับสิ่งที่ท่านอภิปรายมานั้นเป็นความจริงคือขออนุญาตไปตรวจสอบนะครับหากพบว่าเป็นความจริงก็จะไปดำเนินการแก้ไขแต่อย่างไรก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับความคิดเห็นของท่านประการสุดท้ายนะครับผมขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ร่วมกันสอดส่องและรักษามาตรฐานกองกองของกองทัพนะครับวันนี้ผู้ทรงท่านผู้ทรงเกียรติที่อธิบายกระทรวงกลาโหมทั้งสามท่านนะครับมาจากฐานบกฐานเรือฐานอากาศนะครับครบสามเหล่านะครับแสดงว่าทุกท่านเนี่ยมีความปรารถนาดีต่อกองทัพอย่างแท้จริงนะครับผมต้องขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับกระทรวงกลาโหมขอขอบพระคุณนะครับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ทรงเกียรติในสภาแห่งนี้นะครับหรือสังคมหรือสื่อมวลชนในการที่ ร่วมกันสอดส่องพฤติการที่ไม่พึงประสงค์นะครับและจะไม่ปล่อยให้ความผิดดำรงอยู่ในระบบนะครับในระดับนโยบายนะครับผมขออนุญาตยืนยันนะครับทั้งท่าน ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วก็ผมเองนะครับในระดับนโยบายนะครับเราจะ ยืนยันนะครับเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการที่จะ แก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้คือเจตนารมณ์ในระดับนโยบายครับขอบพระคุณครับ